แตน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 
เว้ยไปละแตน
นี่ยัง
ไอ้แตน
คุยโทรศัพท์กับหมู่หมู่ซื้อแตน
ว่าเป็นแตนนี่บ่
จะเป็นบ้าบ่เออแตนอย่าลืมเด้อครีมที่เอ้ยสั่งสองกระปุกเด้อเด้อ
เชียสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
อ้าวพ่อไม่ดีใจเหรอที่ลูกสวยอ่ะ
มันบ่แม่นสวยแบบนั้นได้อล่ะเนี่ย
อ้าว
สวยไปโรงเรียนนี่เด้อ
อ้าวเหรอโอ้โห
โอ้ยผมเป็นคนงามใหญ่ ผมพอน้องเชียร์นะครับผมช่อง เชียร์ Little Girl นะครับผม เวลาน้องเชียร์นะครับผมไล่สดนะได้หงได้ดอกไม้นะครับผมได้โบนัสนะครับทุกอย่างได้อังเปานะครับผมแต่เวลาพ่อน้องเชียร์นะครับผมไล่สดเป็นอย่างคือบ่ได้ครับผม
พ่อได้อะไรอ่ะ
แต่เต้ยไม่แกล้งขี่ กับดอกไม้จันทร์นะครับผม กบานานะครับผมถ้าวิทย์พี่หญิงไล่สดบ่ได้ครับผมบ่ให้จีบลูกสาวเด้อผู้ใดบ่ให้ดอกไม้ผมจำไว้ แค่นี้ละ
วิทย์วิทย์
ไม่ไงล่ะ
ไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ห่วยว่าเก็บผ้ายางนี่มันเป็นน้องฝนนี่
ใช่ว่าไปตัดผมไปตัดหรอบอก
ตัดแล้ว
ตัดช่องไหนเปิดเบิ่งก่อนดู
นี่ดิส่งนี่แหละ ส่งประหยัดเงิน
ช่องประหยัดเงิน
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งก็ไม่ว่าซี่หุย คือบ่ห้อมพาเรื่องให้แล้วโลด ของหาเอ้ย